สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูกนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมอัฐิบรรพชนในคืนที่สามณสุสานแต้จิ๋วปากน้ำคุณชิมชินวิริยกุลนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพิธีสวดพระอภิธรรมอัฐิบรรพชนในคืนที่สามโดยมีคณะกรรมการผู้อำนวยการสำนักงานและเจ้าหน้าที่สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยร่วมพิธีณสุสานแต้จิ๋วปากน้ำตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยภายในงานได้นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปจากวัดในสองวิหารนำโดยพระประหลัดไพโรจน์กตสาโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดในสองวิหารเจริญพระพุทธมนต์สวดมาติกาบังสกุลนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการถวายพระไตรจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำรับพรสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิบรรพชนทางสมาคมแต้จิ๋วได้กำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกหกโดยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกหกทางสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยจะดำเนินการแจกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มแก่ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชุดและมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทให้กับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการที่สนับสนุนเจ้าหน้าที่และครัวเคลื่อนที่จัดทำโรงทานโดยนำอาหารคาวหวานขนมและน้ำดื่มมาบริการให้หน่วยงานต่างๆมูลนิธิกู้ภัยและคณะสาธุชนจิตอาสาที่มาร่วมล้างป่าช้าได้รับประทานฟรีกันตลอดระยะเวลาสามวันจากนั้นเป็นพิธีสงฆ์โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จีนจากวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่งยี่มาประกอบพิธีโยคะตันตะโปรดพระวิญญาณอัฐิบรรพชนบริเวณสุสานไปสู่สวงสวรรค์ ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ